ความหมายของเขาคือยิ่งปฏิบัติธรรมมาก ยิ่งสร้างเหตุมากในการเดินมรรคยิ่งเจออะไรเยอะๆใช่ไหม ถ้าเป็นแม่อาร์ตที่สอนพวกหนูมาตลอดเลย คือเขาเรียก กรรมดีเริ่มส่งผล คำว่ากรรมดีของแม่อาร์ตพวกหนูอาจจะมันจะสลับกันกับกรรมของพวกหนูในทางโลกนะ สำหรับคนเดินมรรคนะคะเวลาเราเดินมรรคไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งมีวิบากกรรมในแต่ละช่วงของการเดินมรรคยิ่งเดินมรรคเข้มข้นตอนแม่อาร์ตเดินยิ่งวิบากกรรม ที่มันเป็น ถูกซ่อนไว้ใต้พรมอ่ะ เหมือนเราทำกรรมมาตลอดสังสารวัฏใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งกรรมชาตินี้ก็ตามอ่ะ เหมือนถ้าพูดแบบภาษาโลกเขาเรียกเหมือนเริ่มมาล้างกรรม เก่ามันจะขึ้นมานะคะตัวไหนที่เป็นอนุสัยความเคยชินของเรา หรือกรรมที่เราเคยกระทำมาเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นบททดสอบให้เรา เพื่อที่จะก้าวข้ามหรือผ่านหรือปล่อยวาง กรรมนั้นอะ ให้ไปต่อได้คำว่าไปต่อของแม่อาร์ตคือการปล่อยวางนะคะ การยอมรับกรรมนั้นนะคะการยอมรับที่ดีที่สุดให้ทุกน้อยที่สุดคือการละนันทิเวลาเจอกรรมนั้น แล้วก็ให้อ้าแขนรับ เต็มที่เลยแบบมาเลยฉันสัญชาตินักรบ มาได้เลยเพราะว่าชาตินี้ฉัน เจอคำสอนพระศาสดาแล้วฉันจะหลุดพ้นฉันจะเป็นอริยบุคคล เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุว่าแบบมันจะต้องมีความอาถรรพ์ร่าเริงนะคะมีสัญชาติคนตรง ถึงจะเดินมรรคได้ก้าวหน้า แม่อาร์ตมีธาตุขันธ์เป็นผู้หญิงก็ตามแต่ลักษณะนิสัยหรือแม้กระทั่งคำพูดใครสังเกตแม่อาร์ตแม่อาร์ตจะเหมือนห้าวๆเหมือนผู้ชาย นะคะหน้าอาจจะพยายามแต่งหน้าให้มันดูสวยๆเหมือนผู้หญิงแต่ว่าโดยนิสัยแม่อาร์ตเป็นคนเด็ดขาด นะคะเพราะฉะนั้นถ้าแม่อาร์ตไม่ใช่คนเด็ดขาดแม่อาร์ตไม่มีทางเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทได้การดูแลคนซึ่งเป็นบริษัท ที่ปรึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงของประเทศนะคะเป็น top 10 ก็ว่าได้เนี่ย มีวิศวกรต่างๆที่เขาเก่งในทางโลกเนี่ยนะคะอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ย แม่อาจจะไม่ใช่หัวหน้าเขาโดยตรงแหละแต่ว่าเราก็คือต้องบริหารจัดการอะ เราก็ยังสามารถที่จะดูแลให้ เป็นแบบสงบสุขได้ภายใต้ความร่มเย็นได้ภายใต้ความเมตตาได้ นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไม่มีความอาถรรพ์ร่าเริงเราจะไม่สามารถชนะได้ ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมนะคะแต่ภายใต้การชนะอันนั้นต้องชนะโดย การที่ไม่ทำร้ายผู้อื่น การที่เรามีจิตเมตตานะคะไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นหรือถ้า เราหลุดไปมีพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นต้องพยายามละทิ้งมันให้ไวแล้วก็ สัลเลขธรรมว่าต่อไปจะไม่ให้เกิดแบบนี้อีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะดีของมันไปเองสภาวะจิตข้างในเราจะดีไปเรื่อยๆเองพวกหนูจะเห็นได้ด้วยตัวเอง เนี่ยค่ะแค่นี้เองแล้วก็อ้าแขนนะคะยิ่งเดินมรรคยิ่งผลของกรรมยิ่งขึ้นมาจากอดีตอะค่ะ มันขึ้นมาเพื่อที่จะมาเคลียร์กรรมกัน นะคะต่อไปเคลียร์ไปเรื่อยๆเราเอากุศลเนี่ยเข้าไปแทนที่ไปเรื่อยๆ แน่นอนวันหนึ่งอกุศลมันก็ต้องลดลงนะคะพอลดลงถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ สิ่งดีๆที่พวกหนูควรจะได้รับ ซึ่งเป็นสิ่งดีๆที่บางคนอาจจะได้รับตั้งแต่เดินมรรคเลยก็คือทางโลกอาจจะเจริญไปด้วย แต่ทางธรรมแน่นอนเจริญทางธรรมเนี่ยดีกว่าเจริญทางโลกก็คือปล่อยวางได้มากขึ้นอะไรมากระทบก็ไม่ได้ทุกข์มากขึ้นเหมือนเมื่อก่อน เนี่ยอันนี้มันคือสุดยอดนะคะ คือสุดยอดมากกว่าเรื่องการเจริญทางโลกด้วยซ้ำก็คือการสามารถปล่อยวางได้เป็นอริยบุคคลแต่ละขั้นได้การเป็นอริยบุคคลแต่ละขั้นไม่ได้ยากไม่คำว่าไม่ยากของแม่หมายถึงว่า อริยบุคคลอย่างโสดาบันอย่างเงี้ยก็ปล่อยวางนะคะได้น้อยกว่าสกทาคามีอนาคามีแน่นอนก็ปล่อยวางได้มากกว่า สกทาคามีนะคะอรหันต์คือที่สุดแล้วไม่มีการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็สามารถปล่อยวางทุกอย่างได้ แต่ก็ให้สร้างขวัญและกำลังใจให้พวกหนูให้เห็นว่า เราทำได้นะคะเรามีตัวอย่างที่ดีๆเนี่ยให้มาเดินตามแล้วเราไม่ต้องไป เหนื่อยเองอ่ะที่จะแบบว่าลองผิดลองถูกอ่ะแม่อาร์ตผ่านประสบการณ์มาแล้ว แล้วถ้าเชื่อมั่นในแม่นะคะถ้าทำไปเรื่อยๆแม่อาร์ตว่าหลายๆคนในไลฟ์วันนี้เชื่อมั่นในตัวแม่อาร์ตมากขึ้นมากๆแล้วเพราะว่าการเชื่อมั่นไม่ได้เป็นเพราะว่า มาฟังแม่อาร์ตบ่อยๆโดนแม่อาร์ตกล่อม หู หรือ แม่อาร์ตแต่งตัวสวยหรือแม่อาร์ตแบบว่าน่าเชื่อถือจาก โปรไฟล์จากความเป็นแม่อาร์ตที่ลงรูปหรืออะไรนะลูกไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราจะสามารถเชื่อถือหรือไว้ใจคนนั้นได้เพราะ การของนอกกายแบบนี้มันอุปโลกได้มันสามารถแต่งเติมพูดยังไงให้ดียังไงก็ได้ แต่การเชื่อมั่นในแม่อาร์ตที่ดีที่สุดมันต้องเกิดจากการที่ เอาประสบการณ์ของแม่อาร์ตไปใช้พอใช้เสร็จเห็นตามจริง ว่าอ๋อที่แม่อาร์ตพูดอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรผิดเลยมันไม่ใช่แบบว่า เป็นเรื่องที่แบบว่าเติมแต่งขึ้นมาอุปโลกขึ้นมาเพื่อเรียกศรัทธาหรือเพื่อมาทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมียศมีอะไรอย่างนี้เลย พอเราปฏิบัติแล้วเราได้รับผลแบบนั้นจริงๆคือเราสามารถแก้ปัญหาในชีวิตได้ดีขึ้นด้วยการมีสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ยค่ะ มีทุกข์น้อยลงอย่างเงี้ยอันนั้นแหละคือจะเป็นตัวที่บอกว่า ทำไมถึงต้องมาฟังแม่อาร์ตอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงชื่นชมยินดีในสิ่งที่แม่อาร์ตทำ อันนี้จะยั่งยืนซึ่งเป็นความยั่งยืนที่ไม่ได้เกิดจากการที่แม่อาร์ตเป็นคนพูดยั่งยืนจากการที่ตัวเองเห็นด้วยตัวเองก็คือปัจจตังนั่นเองนะคะ